กระเป๋าสตางค์รุ่นนี้ไม่ใช่แค่กระเป๋าธรรมดา แต่ถูกออกแบบมาอย่างเป็นมงคล ทุกใบผ่านการทำพิธีเสริมพลังเรียบร้อย จึงมั่นใจได้ว่าพกแล้วเสริมสิริมงคลให้กับผู้ใช้ เครื่องรางดึงดูดเงินที่อยู่ด้านหน้าของกระเป๋าสตางค์เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่หลายคนต่างยืนยันว่าช่วยเปิดทางให้เจอสิ่งใหม่ๆ ทางในเรื่องการเงิน การงาน รวมถึงโชคลาภที่ไม่คาดคิด ความพิเศษของรุ่นนี้คือการลงยันต์ห้าแถว หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อยันหนุนดวง ซึ่งเป็นยันที่มีพุทธคุณครอบคลุมทั้งการเงิน โชคลาภ เมตตามหานิยม รวมถึงการป้องกันสิ่งไม่ดี สำหรับใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้การเงินติดขัด โชคลาภไม่มา หรือเจอกับพลังงานด้านลบ ไม่ว่าจะเป็นปีชง ดวงตก หรือแม้กระทั่งฮวงจุ้ยที่ไม่เป็นมงคล กระเป๋าใบนี้เปรียบเสมือนตัวช่วยสำคัญที่จะคอยหนุนดวง และปรับฮวงจุ้ยการเงินการงานให้ดีขึ้น ช่วงนี้กระเป๋าสตางค์จัดราคาส่วนลดที่คุ้มค่าและฟรีค่าจัดส่ง ใกล้จะหมดแล้วสนใจสั่งได้เลยนะครับ